สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำสแกน add สแกนตรงหน้าเครื่องถ่ายนะครับ อันดับแรกมาที่ scan and send ครับ อ่า มาที่ Address Book นะฮะ มาตรงนี้ครับ นี่ list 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 กดเข้าไปปุ๊บนะผมจะลบอันเดิมทิ้งก่อน แต่อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมจะ add ขึ้นใหม่ list now แล้วก็มาที่คำว่าไฟล์ครับ จากนั้นผมจะ search host นะครับ ว่ามันมีชื่อเครื่องที่เราไอจะสแกนไปไหม เครื่องเครื่องถ่ายมันหาชื่อเครื่องเจอไหม เครื่องผมชื่อ Arm นะครับ อ่า ตรงนี้ผมจะไม่พิมพ์นะครับ ผมจะปล่อยว่างแล้วผมก็กดสตาร์ทเลย อ่ะ ถ้าเจอมันจะขึ้นนี่ครับ Arm อ่าคอมชื่อ Arm user user ถ้าคอมเพื่อน <coughs> คอมเพื่อนมีรหัสผ่าน ตรง username ให้ใส่ชื่อ username เข้าไปนะครับ อ่าอันนี้ผมจะใส่เป็น username ผม เป็นเอ่อ A R M อ่าจากนั้นผมจะกดโอเค password ผมไม่มีนะครับ ถ้าใครมี password ให้ใส่ password เข้าไปด้วย ใส่ password เสร็จแล้วเรียบร้อยให้กดโอเคครับ อ่า จากนั้น เครื่องถ่ายมันจะทำการให้เราเลือกไฟล์ เราจะ เราจะสร้างไฟล์ขึ้นใหม่ก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไฟล์ที่มีอยู่ในเครื่องก็ได้ อ่ะนี่ผมตั้งชื่อไฟล์ไว้ละว่า test หนึ่ง จากนั้นผมกดโอเค อ่ะ มันก็จะมาอยู่หน้านี้ อันนี้คือหน้า add หลักครับ และสิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้คือตรง name นะครับ name นี่ตรงนี้ก็คือชื่อที่เราจะตั้งว่าให้เราชื่ออะไร เวลาเราเข้ามาสแกนนะครับ เราจะกดชื่อนี้เพื่อทำการสแกนไปที่คอม ผมจะใช้ตองเก้าอ่าตองเก้าผมก็จะกดโอเค อ่า ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง path folder นี่ผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยผม search host มันเจอ ผมจะไม่ใส่ path เพราะตรงนี้มันมันใส่ให้เรียบร้อยละ ชื่อคอม arm folder test หนึ่ง ผมจะกดโอเคเลย อ่า ตอนนี้ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นผมจะโค้ดออก เพื่อมาหน้าสแกน อ่า อ่า ผมจะเข้าไปสแกนใหม่ สแกน edit book ชื่อสแกน เก้าเก้า ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ พอติ๊กขึ้นมาถูกเสร็จแล้วกดโอเค กดโอเค ชื่อจะปรากฏว่าเออ เราจะสแกนไปคอมเครื่องนี้นะ อ่า ผมก็จะทำการใส่กระดาษ กระดาษ เราจะดูไงว่าเครื่องมันพร้อมทำงานนะครับ ดูไฟ ใส่ไปปุ๊บ ไฟจะเปลี่ยนสี อ่า เห็นไหม อ่า พอไฟเปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บ ไฟ ไฟติด ผมจะกดสแกนตัวสีเขียวนี้เลย อ่า คราวนี้เครื่องก็จะทำการส่งข้อมูล อ่า ไม่ขึ้น error เรามาจะมาเช็คที่คอมเราเลยนะครับคราวนี้ เมื่อกี้นี้สแกนแล้วไม่ขึ้น error อ่า ตอนนี้มาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ผมสแกนมาช่วงบ่ายโมงยี่สิบเอ็ด เปิดไฟล์ดู โอเค progress เรียบร้อยแล้วครับ